สองวันแล้ว วันนี้น้องก็เลยขึ้นหน่อยเด้อจ้ะ มานั่งกินกาแฟ ชมต้นบอนหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ ไม่ได้ขึ้นมาสองวันแล้วจ้ะก็เลยวันนี้ก็ขึ้นสักหน่อยนึง ดูต้นไม้สบายตาสบายใจเนาะจ้ะเนาะ น้องก็มานั่งกินกาแฟข้างนอกกันเลยจ้ะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาสองวันแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ขึ้นสักหน่อยนึง น้องก็จะกินกาแฟก็นั่งคุยไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะพริกน้องกำลังแดงเต็มต้นเลยจ้ะ ก็จะเก็บอยู่ สวัสดีค่ะพี่น่านครวันนี้ก็ดูต้นไม้นะพี่เนาะ <laughs> น้องไม่ได้ขึ้นมาสองวันแล้วก็ขึ้นสักหน่อยนะจ๊ะเนาะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นหน่อยนึง น้ำก็คงลดแล้วนะพี่เนาะ เพราะว่า ไม่ค่อยเห็นพี่ถ่ายคลิปให้ดูช่วงนี้ แห้งหรือยังเนาะพี่น้ำนะ ก็เป็นห่วงก็สู้ๆไว้เนาะพี่เนาะ รู้สึกน้ำมันก็เริ่มหลากลงมาเนาะ <laughs> โคกหนองนาก็ขอบสระก็เต็มอยู่นะ <laughs> ก็ว่ากันไปผ่านไป สู้กันไปนะพี่เนาะ ไม่ได้นั่งคุยกับพี่ดูต้นไม้ไป <laughs> ไร้บ้านน้องก็อาจจะไม่ค่อยสาระนะพี่เราไม่ได้ทำอะไรเนาะ กับข้าวเวลาทำมันก็ ครัวมันแคบพี่เวลาเราถ่าย สัญญาณมันก็ไม่สะพัดมันก็ออกมาไม่ค่อยดูดีน้องก็เลยไม่ค่อยถ่ายในครัวจ้ะ มันอับสัญญาณนะ จ้ะเนาะ <laughs> วันนี้ก็เลยมานั่งหลังบ้านพี่ เมื่อคืน ก็เลยเห็นต้นไม้ชอบดูต้นไม้ดูแลสบายตาสบายใจดี ขอบคุณเด้อพี่ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจ้ะ ขัดสีลอกสี โอ้เนาะพี่เนาะ เวลาท่วมทีสีมันก็ถลอกหมดเลยเนาะพี่เนาะ ก็สู้ๆกันไปนะพี่เนาะ แต่มารอบสองนี่มาเยอะเลยเนาะพี่นาฏเนาะบ้านพี่นาฏ แต่มันคงไม่มันลงกรุงบ้างนะพี่น้ำนี่เนาะ ใช่แต่ก็ต้อง ข้าวของเสียหายอีกต้องมาทาสีใหม่อีกนะพี่เนาะ ทำไงได้มันเป็นธรรมภัยธรรมชาตินะพี่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เลยเออเห็นพี่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดู หรือว่าน้องไม่เห็นไม่ดูนะเห็นมีแต่คลิป ก็เลยบอกเออนึกว่าน้ำมันแห้งหรือยังเนาะแต่น้ำมาลักษณะนี้มันก็จะแห้งไวอยู่มั้งนะพี่เนาะเพราะมันเหมือนว่า มาวิ่งผ่าน มาวิ่งผ่านเรา <coughs> ฝนสระบุรีก็กลางวันก็ร้อนร้อนพี่กลางคืนก็ตก นี่ก็เป็นรอยเมื่อคืนก็ตกอยู่แต่ตกไม่หนัก ของน้องก็บอกถ้าปีนี้น้ำเยอะยังยังมาลุ้นอยู่ว่ามันจะขึ้นไปตรงที่ที่จะปลูกบ้านไหมแต่มันก็สูงอยู่พี่แต่ขอบสระในน้อง ถมแต่น้องยังถมไม่สูงเขาปล่อยน้ำมาก็ ตึมเลยสวัสดีค่ะป้าชนา ขอบพระคุณมากนะคะที่แวะมาให้กำลังใจจ้ะ น้องก็มาตั้งใส่ต้นไม้หลังบ้านอีกแล้วเด้อจ้ะ มานั่งกินกาแฟอยู่ว่าเออ เราไม่ได้ไลฟ์สด หน้าก็เอาต้นไม้นี่แหละเพราะว่า คุยเรื่องอะไรถ้านั่งไลฟ์สดเปิดหน้าเนาะ <laughs> อย่างบ้านอื่นเขาทำนู่นทำนี่ของพี่ศรีบ้านของคนอื่นเขาอย่างของย่าน้องคุณเขาทำกับข้าวเนาะ เขาก็มันก็น่าดูอะ <laughs> เราไม่ได้หากิโลจะมานั่งคุยเฉยๆก็กระไรเนาะพี่นานครเนาะ <laughs> ถ้าหาถ้าเราไล่หากิโลก็ว่าไปอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> ก็อย่างอย่างนั้นคือเราหากิโลนะแต่ถ้าเราไล่ไม่มีอะไรมานั่งคุยมันเหมือนไม่ มันไม่ค่อยจะมีสาระไง <laughs> กลัวเพื่อนเบื่อสวัสดีค่ะเจ๊วา ถ้าเผื่อไลฟ์แล้วมีนู่นมีนี่ทำไปด้วยมันก็จะดีอย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ <laughs> ถ้าขึ้นมาทักทายนั่งคุยอย่างเดียวเพราะเราไม่ได้หากิโลเหมือนแต่ก่อนแล้วมันก็เลย ไม่ค่อยสะดวกใจเนาะก็แล้วแต่แต่ละบ้านเนาะนี่คือความคิดของน้องอะ ถ้าไลฟ์แล้วทำนู่นทำนี่อะเหมือนบ้านเจวาก็เดี๋ยวทำถั่วเดี๋ยวทำมีมีสิ่งที่ต้องทำเนาะมันก็น่าไลฟ์สดนะเจวาเนาะ ปลาก็งามงาม เจวาแกก็ขยัน ทำนู่นทำนี่อะ เจ๊วาเห็นถั่วคั่วเดี๋ยวนี้ยังคั่วขายอยู่เหรอเจ๊มันมีถั่วอยู่เหรอ ว่าจะสั่งมากินอยู่เนาะ หรือจะสั่งปลาแห้งเจวามาต้องติดเดี๋ยวต้องต้องหาเบอร์ติดต่อหลังบ้านกันเนาะเจวาเนาะ ปลาแห้งสวัสดีค่ะย่า รบกวนหน่อยเด้อถ้าย่าไม่ว่างขายของทำนู่นทำนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะย่าเนาะ ไม่ว่ากันจ้ะ เพราะน้องไม่ได้ขึ้นมาสองวันแล้วน้องก็ขึ้นสักหน่อย <laughs> ย่าก็บอกทำไมไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> ถ้าเผื่อไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อจ้าเราไม่ว่ากันอะ น้องก็มาครั้งแรกจะว่าจะนั่งกินกาแฟแล้วเปิดใส่ก็โอ้ ไม่พร้อมไม่พร้อม <laughs> ก็ยังคุยกับวัฒนากับพี่ นานครอยู่ว่าเออเราไม่ได้ไลฟ์เอากิโลจะมานั่งคุยเฉยๆมันก็เขินเนาะ <laughs> เออถ้าไลฟ์ไลฟ์อย่างเราเนี่ยมันต้องมีสาระเนาะมีนู่นมีนี่ทำ <laughs> จะไม่ให้คุยเหมือนเราไลฟ์เอากิโลมันก็เขินก็กระไรอยู่เนาะ ก็เลย วันนี้ไม่มีอะไรทำย่าก็เลยเอาใส่ต้นไม้ไปก่อน ก็แล้วแต่แต่ละบ้านเนาะ <laughs> ขึ้นไปเลยมันไม่มีเรื่องคุยมันก็ตันเหมือนกันละย่าไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> เออคุยไปทำไปมันก็โอเคมันก็เพลินเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วเนาะ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะเนาะย่าเนาะ เอฟซีบ้านน้องนี่ เอฟ ซี ลงอยู่ย่า <laughs> เหมือนบ้านเนาะเจ๊วาบ้านเรานี่ เอฟ ซี เราลงนั่นเอฟซีเราลมพัดไม่ไม่ค่อยลมลมพัดไม่ค่อยขึ้นเนาะเจวาเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเก๋ มารบกวนแต่เช้าเลยจ้ะ โอ้ยดูแมลงภู่มันจะกัดน้องเนี่ย ครั้งแรกก็ว่าจะนั่งกินกาแฟแล้วคุยก็ เอาต้นไม้นี่แหละ สวยๆนะอาจจะสวยของน้องนี่เนาะ <laughs> มันต้องมีอะไรทำแล้วคุยไปด้วยย่ามัน อย่าง ของบ้านพี่ศรีเราแกก็ทำเนาะกับข้าวทำนู่นทำนี่แกก็คุยไปทำไปมันก็เพลินนะย่า นั่งคุยเนี่ยบางครั้งมันไม่ค่อยหมดเวลาง่ายเนาะ <laughs> คุยไม่ได้ทำอะไรเนาะ <laughs> บางบ้านเขาอาจจะเก่งคุยอย่างคุยไปทัก เอฟ ซี ไปนะแต่เราไม่ถนัดนะสมสมัยก่อนน้องไลฟ์เอากิโลน้องก็ไม่ค่อยได้เปิดหน้าเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่ก็จะใส่ ใส่ภาพวิวเนาะแล้วก็เปิดดนตรีใส่แค่นั้น หากิโลเนาะนานๆจะ เก่งไง ก็คุณเก๋กับคุณนานครเจวาย่าขอบพระคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็ ภาพมันคงไม่หลอกน้องนะวันนี้เนาะบางครั้งเรานั่งดูหน้าจอชัดชัด <laughs> แต่พอนั้นจริงๆโอ้โหลายเป็นตุ๊กแกเลย <laughs> ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอกด้วยนะคะ Thank you so much my friend love love you look me thank you ก็พูดไปตาม จำจำเข้ามานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเด้ อย่าก็ตื่นเช้าครั้งแรกก็บอกจะขึ้นตีห้า น้องยังนอนเลยหกโมงคือตื่นเอาย่าจนจะลงแล้ว <laughs> ขายของดังว่านะคุณเก๋เนาะ ย่าก็ขายของเขามีนู่นมีนี่ทำก็เพลินไป เพื่อนๆก็ได้ดูวิธีทำไปด้วย ก็ ของน้องก็พามายิ้มใส่ต้นไม้นี่แหละ <laughs> พริกก็แดง พริก ว่าจะเก็บอยู่ สวัสดีค่ะอะไรเนี่ยคุณนารา ก็อ๋อนี่ไงนาราแฟเบอรี่ ก็ถ้าเผื่อออกจากไลฟ์ก็ไปเมมไว้ให้น้องหน่อยนะคะ คุณนาราเพราะว่าถ้าลงจากไลฟ์แล้วก็ คอมเมนต์มันก็จะไปตามไลฟ์นะจ๊ะเนาะ มันก็จะหาไม่เจอ ก็รบกวนไปเม้นคลิปสุดท้ายไว้ให้หน่อยเด้อคลิป short ก็ได้จ้ะ จะได้เห็นจะได้ตามไปเที่ยวหาได้เนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะมา ก็จะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือยังไปเที่ยวหากันหรือยัง จ้ะเพราะว่าถ้าลงไลฟ์แล้วมันมันก็จะหายไปตามไลฟ์เรานี่แหละ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ น้องกับบ้านเจวาพอๆกันนะยะเนาะเนาะเจวาบ้านเราในลมบนมันพัดลงเนาะบ้านอื่นเขาลมบนพัดขึ้นไหลลื่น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  <laughs> ไม่เป็นไรอย่าแค่นี้ก็ดีแล้วจ้ะไม่ว่ากันเพราะว่าเราขึ้นไม่เสมอต้นเสมอปลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยคนอื่นเขาขึ้นตามเวลาของเขา เขาสมควรเขาได้ของเรามัน ขึ้นไม่เป็นเวล่ำเวลานะ <laughs> ขำตัวเอง ขอบคุณเด้อจากพี่น่านนครเจวาคุณเกย่าแล้วก็คุณนาราแล้วก็ เอฟ ซี รอบนอกจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ก็ ตอนแรกจะมานั่งกินกาแฟอยู่หลังต้นพริกนี่แหละ พอพริกติดหน่อยอุ้ยอวดใหญ่เลยของคนอื่นก็ดกดก <laughs> ดูดูพริกย่ามันแดงแล้วนะ ลูกมองเห็นหรือเปล่ากลัวมันกลัวมันลายเนาะก็เลยไม่กล้าขยับมาก หญ้าใบตองหญ้างามมากเลยนะต้นกล้วยที่สวนโอ้สุดยอดของน้องเนี่ยปลูกไว้ขอบสระไม่ได้เอาขึ้นมาปลูกข้างบนอ่ะมันก็พยายามจะโตนะน้ำก็ไปท่วมมันทุกปีเลย ว่าจะปลูกไว้พื้นที่ข้างบนอยู่ สวัสดีค่ะรักธรรมชาติคุณสมาแอร์ใช่ไหมขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะเห็นน้องแมวเลยเนาะขอบคุณมากค่ะก็อ่านตัวหลังมันเนี่ยเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณสมาแอร์ขอบคุณมากนะคะคนรักสัตว์เนาะของน้องนี่มีบ้านหนึ่งเขาเลี้ยงไว้ก็พอเขาเกษียณก็ไม่เอาไปโอ้มันก็หิวเนาะมันก็ร้องทั่วไปหมดมันเยอะนะเขาเลี้ยงที่เป็นเกือบสิบตัวเวลาแกไปแกก็ไม่เอาไปด้วยแกก็ทิ้งให้แมวหากินคนบางบ้านเขาก็ไม่ชอบแมวเขาก็ไม่ให้ข้าวมันเนาะมันก็ร้องเดินวนไปวนมาอยู่มันเยอะจ้ะมันเขาเลี้ยงไว้มันออกลูกออกหลานเต็มเลยเขาไม่ได้ทำมันมันเนาะพอเกษียณแล้วก็ไม่เอาเขาไปด้วยอ่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันจ้ะก็ดูต้นไม้ไปเด้อจ้ะก็มีอยู่ประมาณนี้ละวนอยู่แต่หลังบ้านนี่เนาะ <laughs> มะละกอกำลังติดลูกอยู่ย่าดูปีนี้รากข้างคอมันลงแต่ดูโคนมันแข็งแรงนะน้องเอาเขาบอกเอาปูนขาวมาโรยไว้ห่างๆน้องก็เลยเอามาโรยดูพอรากมันลงไปข้างล่างแล้วมันก็จะตายยากมันก็จะยอดเหลืองนะเขาเรียกเนาะมันเป็นโรคข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้พอขุดลงไปข้างล่างมันมีแต่ก้อนหินก้อนอะไรที่เขามาถมที่มาก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะก็มากินกาแฟเลยมาคุยสักหน่อย <laughs> ย่าก็ถามทุกวันทุกวันทำไมไม่ขึ้นเมื่อวานย่าก็ถามวันก่อนย่าก็ถาม <laughs> ก็เลยวันนี้ขึ้นแต่เช้าเลยอืมมันน่าจะเป็นปวกหรือเปล่าย่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันมีหมวดข้างบ้านแกชอบหาปลาแล้วแกแกเอาหัวปลาตัวใหญ่ๆฝังดินไว้มันบางครั้งมันย่อยสลายมันเป็นปุ๋ยก็จริงแต่มันก็มีปวกในหญ้าข้างล่างฝังไว้เยอะเกินหรือเปล่ามันมีรังปวกนะหญ้าจะไปกัดรากมันก็ได้เนาะอ๋อป้าชนามันรากเปลี่ยนหรือเปล่าคะแต่มันเป็นที่ยอดมันนะถ้าส่วนใหญ่จะเป็นที่ยอดป้าชนาตอนนั้นก็ลูกดกเลยนะแต่ยอดมันเหลืองยอดมันเหลืองน่าจะเกี่ยวกับรากข้างล่างมันเนาะ เพราะว่า พอโตๆอย่างนี้นะป้าชนาเหมือนในภาพเนี่ย ชุดก่อนน่ะ ลูกกำลังงามเลยยอดเหลืองเข้าเหลืองเข้า พอดึงขึ้นมาน่ะข้างล่าง รากมันเหมือนมันงอออกไปข้างๆรากมันไม่ บางรากก็เหมือนมันโดนแทะน่าจะเป็นปวกหรือเปล่าหรือตัวหนอนเจาะน่าจะปวกมากกว่า เพราะมันมีปวกอยู่ข้างๆหรือว่าน้องเดาผิดถ้าน้ำเยอะรากจะเปื่อยอ๋อ ส่วนใหญ่น้องไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกป้าชนาเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนเนาะ แต่หน้าแล้งอาจจะรดบ้างเป็นบางครั้งแต่หน้า เราไม่รู้ต้องมะละกอส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรดน้ำกันนะเขาปล่อยมันเนาะ บังเอิญว่ามันอยู่ใกล้ต้นไม้น้องอะ ต้นอื่นน่ะน้องเวลาน้องรดน้ำน้องก็เลยอดรดมันไม่ได้ <laughs> สงสารมันเห็นมันแห้งก็อดรดมันไม่ได้สวัสดีค่ะคุณยายเล็ก ถ้าน้ำเยอะรากก็จะเปื่อยเนาะ นี่จากเขาบอกถ้าเผื่อ มีสองประเด็นน่ะน้ำเยอะเนาะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอะไรจะ ข้างล่างมันอาจจะมีหนอนหรืออะไรกินรากมันเนาะ เขาบอกให้เอาปูนขาวโรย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 ห่างๆมันไว้ก็เลยลองโรยดู เผื่อมัน ปกติมะละกอเนาะเห็นต่างจังหวัดแล้วปลูกอยู่เป็นสองสามปียังไม่ตายเลย ต้นน่ะอยู่ใช้ไม้ไผ่สุดลำเลยสอยก็มีก็ยังอยู่ <laughs> ของน้องนี่ตอนนั้นก็พาลูกโค่นสองต้น รากมันไม่แข็งแรง เดี๋ยวนี้ต้องใช้ไม้ค้ำไว้เนาะ แต่ดูต้นข้างหน้านี่ดูดูลำ โคนมันก็ สมบูรณ์นะแต่ดูเขาจะอยู่กันนานไหม <laughs> ถ้าเผื่อไม่มีอะไรไปทำลายรากเขาข้างล่างสวัสดีค่ะพี่มาศขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณพรพร วันนี้น้องมาแต่เช้าเลย <laughs> มารบกวนเพื่อนๆแต่เช้าเลย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจะขอบคุณมากค่ะ ย่าถ้าขายของวุ่นก็ไม่เออถ้าใครวุ่นถ้าใครยังยุ่งยุ่งอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่แวะแวะ จ้า ก็แวะมาให้กำลังใจก็ดีใจแล้วจ้า เราก็ไม่นั่นนะปีนี้ป้าชนาน้องเพิ่งปลูกแต่ก่อนน้องปลูกพริกเนี่ยมันก็ดกนะป้าแต่มัน เม็ดมันไม่เต็มเนาะ แต่มีต้นนี้แหละที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> ดีใจมากเลยแถมสุกให้กินด้วยแดง <laughs> ลูกเต็มลูกไม่มีอะไรเลย แล้วก็ อันนี้หวานเองนะ มันขึ้นเองจะเอาเม็ดเอาพริกแห้งเอาเม็ดพริกแห้งไปเทมันขึ้น เออพันธุ์นี้ดีมากเลย ลูกเต็ม ก่อนน้องปลูกเนี่ยมันจะเป็นเหี่ยวเหี่ยว เป็นแบบไม่เต็มแบบพริกเป็นโรคอ่ะ <laughs> พอมันเต็มนะเขาอาจจะว่าเอ้ยแค่พริกก็ดีใจแต่ดีใจอยู่นะเพราะว่าลูกมันเต็มลูกมันเต็มแล้วมันดกแล้วมันก็แดงให้เรากินแต่ก่อน พอจะแก่หน่อยมันก็ร่วงทิ้งหมดพอจะแก่หน่อยมันก็ร่วงทิ้งหมด พอขึ้นเองกลับได้กินนะพอเราปลูกไม่ได้กิน <laughs> ขอบคุณเด้อจ้า จ้าถ้าขึ้นเองนะป้าชนาเนาะนี่มันขึ้นเองต้นที่น้อง แยงให้ดูแยงมากไม่ได้ <laughs> กลัว ที่จริงอยากยกไปนะเพราะว่าแต่สัญสัญญาณ ไวไฟ มันไปไม่ถึงนะจ๊ะเนาะ น้องอยู่บ้านน้องก็เลยไม่ได้เติมเน็ตส่วนตัวจะจะไปโคกหนองนาถึงจะเติมโคกหนองนาก็ เหมือนลองไลฟ์ดูก็ได้ประมาณนั้นต่อไปไปก็เขาไม่จะไม่ได้ไลฟ์หรอกเพราะว่าคงต้อง ถ่ายเป็นคลิปเพราะเราเติมเป็นรายวันเนาะ เราไม่ได้เติมเป็นรายเดือนเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรมาอยู่บ้านก็ใช้ ไวไฟ อยู่แล้วเนาะ เพราะเติมให้แต่พิธีกรกับหลาน ไวไฟ ส่วนตัว เพราะเขาทำงานเขาต้องใช้เนาะ เราคนว่างงานน่ะ ก็ใช้ ไวไฟ บ้านไป <laughs> ขอบพระคุณเด้อจ้ะขอบพระคุณมาก จ้าป้าชนาปลูกเองนี่จะเป็นแบบมันมันก็ติดนะแต่ลูกมันไม่เต็มอ่ะลูกมันแบบ มันไม่เต่งอ่ะ พอสักพักหน่อยมันก็จะร่วงทิ้งหมด แต่พอต้นนี้นะเราเทลงกับโอ้โหได้กินนี่แดงเนี่ยน้องว่าจะเก็บก็ได้ ใช้ได้แกงสองหม้ออยู่นะเนี่ยเนาะถ้าตำเป็นแกงอีสานทำตำเครื่องแกงนะ <laughs> เห็นแล้วก็ดีใจจะชอบมานั่งหลังบ้าน ติดไม่ได้กินไม่เป็นไรนะขอให้มันติดแล้วปลูกอะไรก็แล้วแต่ดีใจ <laughs> น้องเป็นคนโรค เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งปลูกของขอให้มันติดแต่ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้มันติด แต่ก่อนมะละกอที่มันโค่นไปก็ให้เพื่อนๆมาไปกิน เสียดายมันโค่นทิ้งปกติมะละกอเห็นที่บ้านแม่ต่างจังหวัดสามสี่ปียัง ยังไม่ตายเลย พอติดลูกทีต้องใช้ไม้ไผ่สุดสุดสุดเขาเรียกอะไรนะสุดลำเลยต้องไปสอยอย่างนั้นสอยสอยไม่ถึง <laughs> มันสูงมันสูงมาก สวัสดีค่ะคุณเดินดินกินเที่ยวขอบพระคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจน้อง โอ้ตกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณกำลังถ่ายทอด <laughs> เกือบตกเวทีแล้วมั้งเมื่อกี้คุณกำลังถ่ายทอดอะ <laughs> อย่าเพิ่งตกเดี๋ยวก็ลงแล้วจ้ะอีกสักสามนาที ขอบคุณเด้อ สวัสดีค่ะ คุณยายโฉม ขอบคุณค่ะพี่มาศขอบดินกินเที่ยวที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในไลฟ์สวัสดีค่ะป้าโดม ขอบคุณมากนะคะ กลัวตกเวทีเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณค่ะที่แวะมารบกวนเวลาทำอาหารเช้าหน่อยเด้อจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณดีใจค่ะ ทุกๆกำลังใจจ้ะน้องก็ไม่กล้าเลื่อนมากเมื่อกี้บอกกำลังหมุนจะหล่นจะหล่น <laughs> จะหล่นอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นอีกสามนาที อีกสองนาทีค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณด้วยค่ะ คุณพรพร สวัสดีค่ะบายที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณลมบุญ เอฟ ซี รอบนอกด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ แดดก็เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ แดดมาแล้ว จะแดดมา ก็ ขอบคุณจริงๆค่ะ ดีใจที่เพื่อนๆมาให้กำลังใจ ครั้งแรกก็ว่าจะนั่งกินกาแฟแล้วก็ ไลฟ์เนาะ ก็เลย ไม่ค่อย ไม่ค่อยพร้อมจ้ะ <laughs> สองวันแล้ว <laughs> ก็เอาต้นไม้นี่แหละ มองแล้วก็สบายตาสบายใจดีนะจ๊ะเนาะ ก็คนชอบต้นไม้ ขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ คุณวิทยา ถ้ามีช่องก็ไปคอมเมนต์ไว้ให้น้องหน่อยนะคะ เพราะว่า น้องจะได้ตามไปถูกเนาะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณเด้อจ้าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจคุณวิทยาเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าเผื่อเผื่อมีช่องก็ไปคอมเมนต์ไว้ที่คลิปช็อตก็ได้นะจ๊ะเนาะ ไว้ให้น้องหน่อยเพราะน้องจะได้เห็นจะได้ตามไปให้กำลังใจถูกเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าถ้าเป็น ลงไปแล้วคอมเมนต์มันก็จะหายไปแล้ว ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ดีใจเพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะวันนี้จ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะเดินดินกินเที่ยว มาให้กำลังใจแทบทุกไลน์เลยพี่นาฏนครแล้วก็ทุกๆท่านคุณย่า พี่มาศคุณยายชม แล้วก็มีหลายๆท่านที่อยู่ในไลน์นี่เด้อจ้าเด้อ ความจำแก่แล้วก็ความจำไม่ค่อยดีเนาะพี่นาเนาะ <laughs> น้องนี่ความจำแย่เนาะถ้าอ่านถอยหลังไปนี่ลืมหมดนั่นเอง <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณป้าชนา ขอบคุณทุกๆกำลังใจป้าดม แล้วก็เจวาเราเด้อจ้าแล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในไลฟ์อย่างนั้นน้องก็ขออนุญาตลงนะจ๊ะเนาะขอบพระคุณมากรบกวนแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะเอาไว้เผื่อ วันนี้เผื่อมีโอกาสก็จะขึ้นอีก ถ้าไม่มีก็เจอกันพรุ่งนี้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณมากนะคะ ทุกๆท่านที่อยู่ในไลฟ์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอกด้วยจ้ะ Thank you so much my friend love love bye bye ขออนุญาตลงด้วยเด้อจ้าเด้อ